ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะคะกับ Remember จำจนตายค่ะ รับรองเลยว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอน ชมตอนแรกพร้อมกันคืนนี้ค่ะ อดใจรออีกไม่กี่นาทีนะคะ ก็จะได้พบกับซีรีส์สุดเข้มข้นแห่งปี Remember จำจนตาย ซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยจำไม่ลืมค่ะ ไปพร้อมกับนักแสดงมากฝีมืออย่างนนกุลชานนท์ที่มาประกบคู่กับสาวบัวนลินทิพย์พร้อมเสริมทัพด้วยชาคริตแย้มนาม แท่งศักดิ์สิทธิ์ และไนกี้นิธิดล ผ่านการกำกับจากวรายุรักกุล ที่จะสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ซึ่งคืนนี้เสนอเป็นตอนแรกนะคะ ทุกคนจะได้พบกับศึกในศาลที่จะพิสูจน์ความจริง ก่อนศาลตัดสินได้พร้อมกัน และติดตามได้ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ไม่มีคนดีๆที่ไหนที่เขาจะมายอมรับสารภาพหรอกนะว่าตัวเองเป็นฆาตกรทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำ
คุณอยู่ที่ไหนในช่วงเวลาเกิดเหตุ
ผมจำไม่ได้ครับ
ถ้าจำไม่ได้รู้ไงไม่ได้ฆ่า
ถ้าคุณจะแกล้งทำเป็นจำไม่ได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เนียนตามน้ำคุณได้เหมือนกันนะผมทำบ่อย